สอบถามได้นะคะ
เนี่ยแล้วดำเปิด
ไหน แอมทำไมมึงไม่ทำอันนี้
ทำยังไงกูไม่เคยมึง
เออ มันเออขาวเลยทีนะนี่ก็ขาวเลยทีนะ
โอ้ ตบมือค่ะ ไม่ได้ไหลนานมาก
รัวอะไรก็ได้หน้าไม่เนียนไม่เป็นไรขอให้ขาวที่สุด ที่สุดวิกัน โอ้โห ที่นี่ฟิล์มกระจก สี่สิบเก้า บาท โอ้ my god dapad ทำไมมันถูกขนาดนี้
ไม่ใช่ฟิล์ม ไม่ใช่ฟิล์มกระจกฟิล์ม
เอาจ้ะ
ฟิล์มกันรอยธรรมดา
ธรรมดา
ฮะฟิล์มกระจกลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราเราขอเท้ากันก่อน
เดี๋ยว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 อะไร
สวัสดีค่ะ
รีบกูรีบไง
เร็วๆรีบเข้ามาจะได้พูดทีเดียวจบจบ
Welcome welcome
Welcome
Welcome Welcome
Wel welcome
Welcome สิคะ Welcome
Welcome ยินดีต้อนรับทุกท่าน เออเขาอยู่เองเข้าสู่พุทธ
เข้าสู่
เรียกอาชีพพูดเลยวะ dapad ของเรา
ดาแพด
แล้วพ่อวันนี้เราอยู่กันที่งาน
นะคะ งาน Mobile Expo สองพันสิบเก้า
โมบายเอ็กซ์โป
ค่ะยาว
ที่ที่ที่
ชีประทับบางนายาว
ไปเทคบางนา
ตอนนี้อยู่กันที่บูธ
ดาแพด
dapad แย่
ทำงานกันเก่งมากค่ะอยู่ที่บูดาแพดบูดาแพดของเรามีอะไรมาขายเขาวันนี้
วันนี้มีเจเน็ตค่ะอันนี้เป็นเบอร์สี่สี่อันนี้น้องอายเบอร์สองสองนะคะก็จะเบอร์เบอร์แรกของเออสวยสวยไงสวยสุดเอาขายฟรีโอเค
เออเบอร์ตองเบอร์ตอง นี่นะ เขาขายฟิล์มเอ
เอา
อ
แล้วเข้าใจผิด
วันนี้ขายฟิล์ม
ใช่พิมพ์ติดโทรศัพท์
ใคร ใครที่กำลังจะไปเมืองนอกบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อกระเป๋ามาซื้อฟิล์มมาซื้อฟิล์มปุ๊บแถมกระเป๋าลากค่ะคุณพี่
เออ เออ
Oh my god
เกี่ยวกับว่าโอ้แม่กอยบ้าเลย
และยังไม่หมดค่ะ
ทีวีในงานถูกมากเลยแก
ไม่เกี่ยว
เอาเหรอ
ไม่เกี่ยว ไอ้เราพูดกันถึง
ทีวีถูกแต่ว่า ฟิล์มของเราอุ้ย
ทีมกันรอยถูกกว่า
ถูกกว่า
ถูกกว่าเท่าไหร่คะฟิล์มรอยธรรมดา
สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาท
บอกเลยว่าค่าตัวเจเน็ตแพงกว่า เพราะปกติค่าตัวเจเน็ตว่าถูกแล้วเออเท่านี้แต่ฝรั่ง
แล้วฟิล์มกระจกอ่ะ
ฟิล์มกระจกนะคะลด
ลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกยี่ห้อเลยทุกรุ่นเลยนะคะ
ค่ะก็
แวะมาดูกันเยอะๆนะ
ใช่
ที่ไบเทคนะคะเราอยู่กันวันนี้เป็นวันแรกจนไปถึงวันที่สิบพอไหนวะ
ลอง อ๋อฮอเก้าสิบเก้า
พอเก้าสิบเก้านะคะ
ใช่เสาสี่สิบแปด
อย่ามาผิดนะคะมาที่นี่เท่านั้นถึงได้เจอพวกเรานะคะที่ผู้ครอง dapad ค่ะ
เป็นรูปลิงอยู่ที่
พาไปทัวร์ก่อน
เสาร์ที่สี่สิบแปดนะคะนี้อย่าลืมมาก็งาน Mobile Expo ก็จะมีอะไรมั่งอ่ะโทรศัพท์นะคะลดราคาพวกฟิล์มพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์
แล้ว
ก่อนมาโหลดแอปมาด้วยโหลด
โทรศัพท์
ใช่แล้วแล้วถ้าสมมติว่าแบบอยู่ที่บ้านสมมติว่าคนอยู่ต่างจังหวัดนี่แต่ว่าอยากซื้อสินค้าของ
แอปมา เออ
dapad นี่ต้องทำยังไงบ้างคะอาย
ใช่ ก็สามารถที่จะซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ พิมพ์เลย
โอ้โห
D A P A D นะคะดาแพดค่ะ
ค่ะแอปพลิเคชันด้วยใช
ใช่ได้ทั้ง
่
โล
ตรไฮโซ
แล้วก็ Android เลย
มา ก
โหลดโหลดโหลดแอปพลิเคชันค่ะ D A P A D ต้อง
หรือจะอ่านกลับหลังก็จะเป็นแดบแอด
สามารถ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดาวแพด
dapad นะคะ
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถบอกวันเดือนปีเกิดได้เลยวันนี้
ใช
เขาบอกว่า
่
อ่ะ
เดี๋ยวทอถึงวันเกิดเขาจะส่งของขวัญมาให้ด้วย
อ๋อ
บอกเลยว่าเป็นโปรเลิศๆนะคะ จาก dapad เพราะว่าบอกเลยว่าเราเพิ่งกลับมาออกบูธโมบายเอ็กโปครั้งแรก
ใช่แล้วกลับมาออกบูธอย่างยิ่งใหญ่
บอกเลยว่าลิงเราที่เหลือคนอื่น
ต้อง
แถมแถมแถม
ลิงเรา นี่คนอื่นอย่างเงี้ยลิงเรา
เออ
นี่นะคะ ฟิล์มของเราก็ขายดีมากตอนนี้ สี่สิบเก้า บาท ซื้อกันไปเลย เป็นรอยนิดนึงก็ติดใหม่ติดใหม่ ฟิล์มกระจกก็ลดราคาอีกสามสิบ
ติดใหม่ซื้อทิ้งซื้อขว้างซื้อใหม่
มางานได้อ่างเปาด้วยนะนี่
เปอร์เซ็นต์ ใช่
มารับอ่างเปามารับอ่างเปา
บูธเราไม่มีดารานะมีแต่พริตตี้ค่ะ พบกับพริตตี้นะคะ ตัวท็อประดับ
ไม่ไม่นิ่งสวยกว่า
ระดับ ระดับโลกค่ะคือเจเน็ตเจ็ดย่านน้ำนะคะ เออ สวยมาก ก็ออานะคะก็ติวเตอร์นูนถ่ายรูปอยู่ตรงนู้นนะคะ แอบ แล้วก็อะไรอีก
มี power bank มีสายชาร์จก็คืออุปกรณ์เกี่ยวกับมือถือนะคะ มาซื้อได้ที่บูธนี้หมดเลย
ซึ่งมันถูกมากมากนะทุก
ถูกจริงๆนะจ๊ะ
เหรอ
คน นี่เรานี่
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่เรายังไม่ได้
ที่ไหนเขาจะมีลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่นี่
เรายังไม่ได้เดินไปดูเลยอ่ะ เราอยากได้พวกสายชาร์จอะไร
นานมาก
แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนฟิล์มด้วย เคสโทรศัพท์เคสโทรศัพท์คือแบบ เยอะอะทุกคนซันซุงนี่ iPhone เมื่อกี้แอบเห็นราคาหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาท ต้องมานะคะไบเทคบางนาเจ็ดถึงสิบที่โมบายเอ็กโปอย่าลืม แต่มันเป็นเคสแบบ
เขาไม่ได้มีแค่ฟิล์มนะเขามีเคสด้วย
อุปอุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์
เฮ้ย ไฮโซ ค่ะหนังจระเข้ส่งตรงมาจากนิวซีแลนด์ค่ะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน
รถเกต
มีนี่ด้วยอ่ะ
แล้วก็ ยังมี ใช่ล่ะอ่างเปาเยอะแยะมากมายอันนี้แจกสำหรับผู้ชายเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เหรอ
อ่ะเขาบอกภาพไม่ชัด
เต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 
แล้วก็มีอีตัวนี้ยืนเต้นอยู่หน้าบูธค่ะ
เต เตเตอาเจกาบูลาเตเตเต
อ่ะ
เตเต
ไม่มีเพลงก็เต้นงงมาก
อ่ะ ร้องเอง
ไม่เมื่อกี้บูธไหนแม่งเปิดเพลง
เดี๋ยวเราให้เจเน็ตสรุปสาระสำคัญอีกทีค่ะเจเน็ตสรุป
อ่ะ จะไปแล้วจะไปแล้ว
สาระสำคัญ
สาระ
เร็วๆ
สวัสดีค่ะสำหรับคำ
สำคัญมีอะไรบ้าง
สาระสำคัญของวันนี้ก็คือ
คือ
คิตตี้ที่นี่ดีที่สุด
แล้วก็ อย่าลืมมาใส่อั่งเปาให้เราได้นะคะ
นี่ก็จะเป็นสายซอง
ข้างในมีอะไรบ้าง
เอ อ
อ้าวมีคูปองให้ด้วย อันนี้ทำไงถึงได้
แจกเลยแจก
เฮ้ยเขาแจกคูปองเลย
แจกฟรีเลยเหรอ ใครก็ได้ หรือว่า
เฮ้ย
แจกใครก็ได้เหรอพี่อ่างเปาอ่ะ ทำกิจกรรม
กิจกรรมยังไงคะ
อ๋อ
อ๋อ อ้าว ฟิล์มสี่สิบเก้าบาท แต่อันนี้ร้อยหนึ่งได้ตังค์อีกเอาเหรอ
ไม่สั่งซื้อ จ่ายออนไลน์อ่านด้วยพวกอ่านด้วย
เออจะเอาไปใช้ในครั้งต่อไปเข้าใจป่ะ
ใครที่ ใครที่ติดตามเราแล้วโหลดแอปแล้วนะคะ มารับอั่งเปาได้เลยนะคะที่บูธ
เข้ามาเลยมาเลยมาเลย
โหลดแอปพลิเคชันนะคะ dapad นะคะแอปพลิเคชัน โหลดแล้วมารับอั่งเปาได้เลยนะคะ แต่ว่าทีวีถูกมากเลยนะคะ ตอนนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
จาก สองหมื่นสองพันห้าสิบห้า นิ้วลดเหลือ หมื่นหกพันเก้าร้อย
อุ้ย
ตอนนี้จะไปตำแล้วจอโค้งด้วย
กี่นิ้วอะ
ห้าสิบห้า นิ้ว
ห้าสิบห้านิ้วเท่าไหร่วะ
ห้าสิบห้า นิ้วอ่ะ ใหญ่อ่ะ ก็จอโค้งอ่ะมือ
นี่ไงตากล้องมาถ่ายรูปแล้วใช่
สมาร์ททีวีเอช ดีไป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 
มากินไฟกล้องเยอะๆมาถ่าย
กล้องมา
อ้าวพี่บอ
มาแล้วจ้า
ส
เอาลบกล้องทำไมเรา
อาเวกามูลา
ไปถ่ายก่อนละ
ไปแล้วนะเดี๋ยวไปทำงานก่อนอย่ารีบอย่ารีบ
แต่อะไรกัน นี่คือเราทำงานใช่ไหม
อย่าลืมมาหาเรานะคะ
ใช่ค่ะ มากันเยอะๆนะคะ